อย่างไรก็ตามค่ะวันนี้นะคะเขาส่งกันมาทางไลน์เลยค่ะบอกว่าคุณทักษิณนั้นจะหนีไปตั้งหลักได้หรือไม่ได้ไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้ถูกขังไว้ในคุกที่มีชื่อว่าประเทศไทย
ครับ
คุณทักษิณสามารถที่จะไปเหนือล่องใต้ได้ค่ะแต่ออกนอกประเทศไม่ได้ค่ะคุณทักษิณไปต่างประเทศมาสิบเจ็ดปีแล้วนะคะไปมาหลายประเทศแล้วนะคะเบื่อเถอะค่ะและอยู่ในเมืองไทยเถอะค่ะเพราะวันนี้คุกที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือคุกที่ชื่อว่าขวานทองของไทย
อืม ประเทศไทย อืม
คุณทักษิณสามารถจะไปไหนก็ได้จะออกไปไหนจะไปสวิงสวายอย่างไรก็ได้แต่ออกต่างประเทศไม่ได้ค่ะ
อืม
อาจจะเป็นจะเป็นเพราะอะไรไม่ทราบแต่ศาลบอกว่าหมอเมืองไทยรักษาได้แล้วคุณก็รักษาเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
หลังจากที่คุณเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้วคนที่คนสำคัญที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยคุณสามารถจะเรียกเขาเข้ามาหาคุณได้เขาก็บินเข้ามาได้วีซ่า tourist ได้ค่ะจะมาคุยอะไรกับคุณก็ได้ค่ะจะมาเป็นนักลงทุนก็ได้ค่ะจะไม่ลงทุนก็ได้ค่ะแต่คุณจะออกนอกประเทศไม่ได้ค่ะดังนั้นมีคนบอกว่าเอ้าทักษิณออกนอกประเทศไม่ได้ทักษิณอยู่ในเมืองไทยทักษิณทำโน่นทำนั่นทำนี้อยากทำอะไรทำเลยค่ะจะเอาไม้ไปรันขี้ก็ได้ค่ะจะฮึดขี้มูกมาแล้วนึกว่าเป็นเต้าส่วนแล้วหยิบกินก็ได้ค่ะหรือจะว่ายน้ำหรือจะตีกอล์ฟหรือจะไปร้องเพลงจะเต้นรำหรือจะดื่มไวน์ทำได้หมดเลยแต่ทำอยู่ในประเทศไทยค่ะเมื่อก่อนโลกกว้างทางแคบขังอยู่ในโลกใบนี้คราวนี้ขังอยู่ในประเทศไทย
อืม อืม